ในคลิปนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Arduino IDE โปรแกรมสำคัญที่ใช้เขียนคำสั่งควบคุมบอร์ด Arduino ให้ทำงานตามที่เราต้องการ Arduino IDE ย่อมาจาก Integrated Development Environment หรือสภาพแวดล้อมสำหรับพัฒนาโปรแกรม ซึ่งรวมเครื่องมือทั้งหมดไว้ในที่เดียว ทั้งการเขียนโค้ด ตรวจสอบข้อผิดพลาด และอัปโหลดโปรแกรมไปยังบอร์ด Arduino การติดตั้งโปรแกรม Arduino IDE เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ arduino dot cc แล้วเลือกเมนู Product เลือกโปรแกรม Arduino IDE จากนั้นเลือกเวอร์ชันให้ตรงกับระบบปฏิบัติการที่ใช้อยู่ เช่น Windows หรือ Mac โอ เอส เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเห็นพื้นที่ว่างสำหรับการเขียนโค้ดอยู่ตรงกลาง บริเวณด้านบนสุดคือแถบเมนู เช่น File Edit Tool ใช้สำหรับสั่งงานต่างๆ ส่วนตรงกลางคือพื้นที่สำหรับการเขียนโปรแกรม เรียกว่า Sketch และด้านล่างจะเป็นพื้นที่ที่แสดงข้อความผลลัพธ์หรือข้อผิดพลาดของโปรแกรม ด้านบนจะมีเครื่องมือที่ใช้อยู่บ่อยๆทั้งหมด หก ปุ่มก็คือ Verify ใช้ตรวจสอบโค้ด จะอยู่ในแถบเครื่องมือที่ชื่อว่า Sketch หรือสามารถกดปุ่มติ๊กถูกตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ ปุ่ม Upload ใช้อัปโหลดโค้ดไปยังบอร์ด Arduino จะอยู่ในแถบเครื่องมือ Sketch หรือสามารถกดที่ลูกศรตรงนี้ได้เลย และยังมีอีก สาม ปุ่มที่เราใช้บ่อยๆ จะอยู่ในแถบเครื่องมือที่ชื่อว่าไฟล์ ปุ่มแรกก็คือ New Sketch จะเป็นการสร้างพื้นที่การเขียนโปรแกรมใหม่ ปุ่มที่ สอง คือปุ่ม Open จะเป็นการเปิดโปรแกรมที่มีอยู่ และสุดท้ายคือปุ่ม Save คือการบันทึกโปรแกรมที่เราเขียนไว้นั่นเอง อีกหนึ่งเครื่องมือที่เราใช้บ่อยนั่นก็คือ Serial Monitor จะอยู่ทางมุมขวาของหน้าต่างโปรแกรม ใช้ดูข้อมูลที่บอร์ดส่งกลับมา การเชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino ก่อนอัปโหลดโปรแกรมต้องเชื่อมต่อบอร์ด Arduino เข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย ยู เอส บี จากนั้นไปที่เมนู Tool บอร์ด แล้วเลือกชนิดของบอร์ดที่ใช้งาน เช่น Arduino Uno ต่อมาเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อ โดยไปที่ Tool Port แล้วเลือกพอร์ตที่มีชื่อว่า Arduino มาทดลองอัปโหลดโปรแกรมกันค่ะ เริ่มจากเปิดตัวอย่างโปรแกรมไปที่ไฟล์ example ศูนย์จุดหนึ่ง basic blink จะได้โค้ดที่สั่งให้ไฟ แอล อี ดี บนบอร์ดกระพริบทุก หนึ่ง วินาที กดปุ่มอัปโหลด แล้วรอจนแถบสถานะแสดงว่า Done Uploading จากนั้นไฟ แอล อี ดี บนบอร์ดจะกระพริบ แสดงว่าอัปโหลดสำเร็จ การใช้งาน Arduino IDE ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงติดตั้งโปรแกรม เชื่อมต่อบอร์ด เลือกพอร์ตที่ถูกต้อง และอัปโหลดโค้ด เมื่อเข้าใจพื้นฐานแล้ว ก็สามารถเริ่มสร้างโปรเจกต์ Arduino ได้เลย